สามเคล็ดลับที่ทำให้คนที่มีปัญหาฝ้าหนา ฝ้าจางไว และผิวฟื้นตัวเร็ว วันนี้นะคะจะมาแนะนำเรื่องของการดูแลฝ้าให้จางไว แต่ต้องปลอดภัยด้วยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ มาเลยกับเคสที่เป็นฝ้าหนาๆ เราก็หามาหลายวิธียังไม่ตรงจุดสักทียังฝ้ายังอยู่เต็มนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยดูแล้วไม่มีความเปลี่ยนแปลงทำยังไงให้ฝ้าจางอย่างเห็นผลและรวดเร็ว ผิวที่แย่ๆฟื้นตัวได้ไว ข้อแรกเลยนะคะ งดใช้ครีมแรงสารแรงแล้วก็สิ่งกัดลอกต่างๆ ข้อนี้สำคัญเพราะว่าหลายๆเคสที่มาปรึกษาส่วนมากจะไปเจอครีมแรงสารแรงสารต้องห้ามบ้างที่มาโดนผิว พอใช้ไปเนี่ยระยะแรกๆขาวใสเร็ว แต่พอใช้ไปใช้มาฝ้าดำขึ้นมา หน้าคล้ำแล้วสังเกตยังไงบางคนยังไม่ทราบเลยสิ่งที่ใช้อยู่เนี่ยมันเป็นครีมแรงสารแรงหรือเปล่า สิ่งที่สังเกตง่ายๆนะคะ คือเวลาที่เราออกแดดหน้าแดงไหม ออกแดดแสบแดง หน้าแดง นั่นแสดงว่าผิวคุณบาง บางกว่าตอนแรกๆที่คุณจะมาใช้ครีมเซตนั้นอ่ะต้องต้องดูเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ ถ้ามีอาการผิวบางออกแดดแสบแดงไวต่อแสงฝ้าเนี่ยมันก็ยิ่งขึ้นยิ่งคล้ำ แบบนี้มาผิดทางแน่นอน ก็ต้องหยุดนะคะ ครีมแรงสารแรงกัดลอกไม่โอเคค่ะ ข้อที่สอง หลีกเลี่ยงผิวแห้ง ถ้าผิวเราแห้ง แสดงว่ามาผิดทางละ การดูแลฝ้าเนี่ย ถ้าใครไปขัดชอบขัดชอบสครับลอกฝ้าต่างๆ ลองสังเกตไหมว่ายิ่งทำผิวยิ่งแห้ง และอีกกลุ่มหนึ่งคือใช้สาร whitening เยอะๆ เวลาผัดเซลล์ผิวบ่อยๆเข้า ผิวก็แห้งอีก สังเกตดูว่าพอผิวแห้งเนี่ย คุณจะทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า ปัญหาเนี่ยมันหนักเลย พอทาไม่ติดหน้าบำรุงดีๆแค่ไหนก็ไม่ซึมก็ไม่รับ แล้วเวลาทาครีมกันแดดมันเหนอะมันกองค่ะ ทำให้เราเนี่ยเหนียวเหนอะหนะในระหว่างวันถ้าเรามีกิจกรรมมีงานการต้องทำหรือว่าขายของผิวหน้าเหนอะๆหนาๆเนี่ยเราก็จะไม่ทาหรอกครีมกันแดดจะจะอยากทาซ้ำไม่ไม่อยากอ่าต้องบอกเลยเกดเองก็เหมือนกัน อันเนี้ยก็คือจะเป็นปัญหามากเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของผิวแห้ง เราต้องทำยังไงก็คือปรับเลยตั้งแต่ภายในเช็คดูน้ำดื่มดื่มพอไหม ถ้าไม่พอปรับให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร วิธีการล้างหน้าอันนี้สำคัญเลยที่หลายคนเนี่ยไม่ทราบ แล้วก็ทำผิดทายาลดฝ้าทาเรื่องของครีมลดฝ้าใหญ่เลย แต่ว่าไม่ได้ดูในเรื่องของผลิตภัณฑ์ล้างหน้า ล้างหน้าถ้าจะไม่ให้ผิวแห้งตึง ให้หลีกเลี่ยงสารซัลเฟตหรือ เอส แอล เอส เพราะสารพวกนี้ถ้ามีปริมาณที่มากเกินไป ล้างหน้าบ่อยๆ คุณสังเกตไหมว่า พอหลังจากล้างหน้า หน้าแห้งเอียดเลย หน้าแห้งตึง ตึงแบบนั้นไม่ใช่ว่าสะอาดนะคะ แสดงว่าเขาชะเอาไขมันที่ดี หรือว่าน้ำมันใต้ผิวที่ควรจะมีอ่ะมันออกไปหมด พอออกไปมันก็จะเหลือแต่หน้าแห้งๆสากๆไม่มีความชุ่มชื้นไม่มีความอิ่มน้ำอยู่ด้านในทาครีมทาแป้งจึงไม่ติดแบบนี้เนี่ยแหละค่ะสิ่งที่จะต้องเลือกก็คือผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟองพวกสารเพิ่มฟองส่วนมากเนี่ยเขาจะใส่อยู่ในสบู่ยาสีฟันสบู่ถูตัวบ้างยาสระผมแบบนี้ค่ะทีนี้ถ้ามันปริมาณมากแน่นอนสะสมเยอะๆคุณก็จะระคายเคืองส่วนมากคนเป็นสิวก็ควรจะเลี่ยงด้วยนะคะแล้วก็อย่าให้ผิวแห้งอ่าแล้วก็ข้อที่สามค่ะเช็คกันดูกันแดดทาถึงไหมหลายคนนะคะหลายเคสทาเฉพาะรอบเช้ารอบเดียวแล้วทาน้อยด้วยทาน้อยเท่ากับไม่ได้ทาปริมาณกันแดดที่ถูกต้องถ้าใช้ชนิดครีมต้องบีบให้ได้สองข้อนิ้วชี้เยอะๆแบบนี้วิธีทาเกตจะแบ่งทาทีละครึ่งคือหนึ่งข้อนิ้วทาทับตามสองชั้นนะคะและทาซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมงด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยให้ฝ้าของคุณจางไวแต่สำหรับใครที่เจอปัญหาฝ้าอยู่อยากได้ชุดดูแลฝ้าที่ดูแลแล้วเห็นผลปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกวันนี้เกดแนะนำเลยตัวแรกเลยนะคะที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำช่วยเติมน้ำให้ผิวอันนี้ปัญหาคนผิวแห้ง จะชอบมากๆทาแล้วได้ความชุ่มชื้นได้ความกระชับและผิวที่แห้งมากๆทาอะไรไม่ซึมตัวเซรั่มตัวนี้จะซึมฟึบเข้าไปเลยนะคะบำรุงได้ถึงชั้นในลดอาการผิวแสบแดงเวลาออกแดดด้วยใช้ร่วมกับการทากันแดดและสบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟตค่ะสนใจทักเลยนะ